สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับวิชาภาษาไทยนะครับวันนี้ ก็เราผ่านจากเรื่องการเขียนมาแล้ววันนี้มาสู่เรื่องที่ คาดว่าหลายๆคนน่าจะอยากเรียนหลายๆคนน่าจะชอบนะครับวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีไทย นะครับ ซึ่งก็มีหลายเรื่องหลายราวให้เราได้ติดตามกันนะครับตอนป .4 เราได้เรียนเรื่องของสุสาครจำได้ไหม พระอภัยมณีนะครับนะแล้วก็เงาะป่านะครับวันนี้ป .5 นะครับก็จะได้เรียนเรื่องของ สังทองนะครับสังทอง ไปดูกันว่าเป็นอย่างไร นะ โค้ชไม่รู้จะเอาหน้าปกอะไรมาดีโค้ชก็เลย จัดการ จัดแจงแต่งเองซะเลยนะครับ นะ เอามารู้จักก่อนว่าไอ้ที่เราเรียนน่ะที่โค้ชบอกว่าวรรณคดีเนี่ยมันคืออะไรนะครับนะต้องรู้จักคำนี้ก่อนก่อนอื่นจะรู้จักวรรณคดีต้องรู้จักคำนี้ก่อน นะ ถ้าเกิดใครถามว่าวรรณคดีคืออะไรนะครับก็ให้ตอบไปเลยว่า ก็คืองานเขียนนะ เขียนนี้แล้วกัน ต้องรู้จักคำนี้ก่อนนะครับวรรณกรรม กับวรรณคดี สองคำนี้นะครับเป็นงานเขียนเหมือนกันนะ เป็นงานเขียนหรืองานแต่งเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปคือวรรณกรรมเนี่ยมันคืองานเขียนทั่วไปนะครับ วรรณกรรมเนี่ยคืองานเขียนทั่วไป หนังสือพิมพ์หนังสือเรียน ฝาเขาเรียกว่าอะไร ฝาไปดูไปตามห้องน้ำวัดแล้วเห็นคนเขาเขียนอะไรเละๆเทะๆถือว่าเป็นวรรณกรรมหมดนะครับก็คืองานเขียนทั่วไป นะครับแต่ถ้าเป็นวรรณคดีนะครับจะเป็น งานเขียน ที่ ถูก ยกย่องนะครับ ดูหน้าภาษาใหม่ งานเขียนที่ถูกยกย่องว่าแต่งดีนะครับหากเป็นวรรณคดีนะเราก็จะได้เรียนวรรณคดีกันประมาณเทอมละ2เรื่องนะครับนะ พอรู้จัก2คำนี้แล้วนะครับวันนี้เราจะเรียนวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะครับอ้าวนี่เห็นไหมไม่ต้องอ่านชื่อเรื่องก็รู้ว่าเรื่องอะไรนะเพราะมีรูปพระสังเต็มไปหมดนะทั้งตอนโตตอนเด็กเลย นะครับอ้าวทีนี้มาดูผู้ ไม่ใช่ผู้แต่งนะ โค้ชบอกว่า คนคนนี้คือผู้ชำระนะครับทำไมถึงบอกว่าผู้ชำระเดี๋ยวจะได้รู้นะ คน เรียกว่าผู้แต่งแล้วกันง่ายดีนะครับนะคือพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับหรือรัชกาลที่2นะครับ สมัยของรัชกาลที่2เนี่ยเป็นสมัยที่ค่อนข้างจะมีความ รุ่งเรืองนะครับของ วรรณคดีไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ละครนอกหรือละครในนะครับนะก็มีความ รุ่งเรืองมีการเล่นกันเยอะนะครับต้องรู้จักสองคำนี้ก่อนนะครับละครนอกกับละครใน ละครนอกกับละครใน มันคืออะไรละครในคือในวังนะครับนะ ในวังนะ ผู้หญิงเล่นนะครับ ผู้หญิงเล่น เข้าใจก่อนว่าในวังสมัยก่อนเนี่ยคือคนนอกคนในเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะคือคนเราไม่สามารถที่จะ ไปเข้าไปเพ่นพ่านในวังได้พูดง่ายๆนะครับนะ ในวังก็จะมีแต่ของสวยๆงามๆดูนะเพราะฉะนั้นในวังก็จะมีแต่ผู้หญิงนะครับมาทำการไล่รำโชว์หรือถ้าจะเล่นเป็นละครก็จะเรียกว่าละครในนะครับนะใช้ผู้หญิงเล่นล้วนๆนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็เอาผู้หญิงมาแต่งเป็นผู้ชายนะโดยที่ไม่เล่นคำหยาบไม่มีการตลกอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เล่นเป็นละครเล่นไปจนตั้งแต่ต้นจนจบนะ แสดงความยิ่งใหญ่แสดงความสวยงามอะไรกันไปนะมีอยู่ประมาณ3เรื่องนะครับ 3-4 เรื่องนะที่เป็นบทละครในนะครับคือเล่นในวังเท่านั้นนะห้ามเอามาเล่นนอกวังเด็ดขาดถ้าชาวบ้านเอานอกวังเอามาเล่นถือว่าผิดกฎหมายผิดกฎจากราชวัง นะครับ รามเกียรติ์อีเหนาดาหลังนะครับ3เรื่องนี้คือบทละครในห้ามเล่นนอกวังนะครับห้ามเล่นนอกวัง นะต่อไปคือละครนอกนะ สังทองเนี่ยถือว่าเป็นละครนอกเรื่องหนึ่งนะครับนะละครนอกเนี่ยนอกก็คือนอกวัง ผู้ชายเล่นทั้งหมดนะครับ ผู้ชายเล่นให้นึกถึง บริเวณ เวลาเราดูทองเอกหรืออะไรเงี้ยนะที่เขาจะมีตลาดอะไรเงี้ยก็ชาวบ้านก็จะไปเล่นกันตรงนั้นนะครับไปเล่นละครกันตรงนั้นนะเพื่อให้แบบ คนในละแวกนั้นดูนะครับแล้วก็มีการแซวกันตลกนะตลกโปกฮาทะลึ่งตึงตังได้นะครับเพราะอยู่นอกวังนะเพราะอยู่นอกวังแตกต่างกันในวังละครในวังนี่ก็จะเล่นแบบไพเราะแสดงความยิ่งใหญ่แสดงความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นละครนอกวังจะมีความตลกขบขันได้นะครับผู้ชายเล่นทั้งหมดนะครับนะผู้ชายเล่นเป็นตุ๊ดเล่นเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครว่าอะไรเพราะมันคือความเขาเรียกอะไรผ่อนคลายของคนนะครับนะ ทีนี้ก็มาดูละครนอกนะครับนะที่เรารู้จักเนี่ยก็จะมีไกรทองเนี่ยนะครับน่าจะรู้จักนะไกรทองที่เป็นจระเข้นึกออกไหมปากกาโค้ดไปไหนเนี่ย นะที่เป็นจระเข้นะ แล้วก็ คาวีผมไม่ใช่คาวี เคยดูไหมที่มีเสือพี่เป็นเสือน้องเป็นวัวนะแล้วก็ต้องพลัดพรากจากกันแล้วมาเจอกันตอนจบอะไรเงี้ยนะครับนะ ก็เป็นเรื่องที่สามารถสอดแทรกให้ตลกไปได้นะครับนะเป็นละครนอกนะครับ สังทองเองเป็นละครนอกนะครับเป็นละครนอก ทีนี้ ที่ก็จะย้อนกลับมาที่บอกว่าร.2เนี่ยไม่ใช่ผู้แต่งแต่เป็นผู้ชำระเนี่ยเพราะอะไรมาดูกันนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยนำมาจากปัญญาสชาดกนะครับนะ ปัญญาสชาดกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า คำสอน ของ พระพุทธเจ้านะครับ ที่ แต่งเป็น นิทานนะครับ ปัญญาสชาดกเนี่ยคือเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับแต่ถูกเอามาเรียบเรียงเป็นนิทาน นะครับพอรสองเห็นว่าไอ้บทโครงเนี้ยมันสนุกมันน่าจะเอาไปแต่งต่อได้ท่านก็เอาไปปรับปรุงบทนิดหน่อยนะครับจนกลายเป็นพระสังหรือสังทองที่เราได้อ่านกันถึงทุกวันนี้นะครับนะถ้าเป็นปัญญาสชาดกก็อาจจะเนื้อเรื่องไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันบ้างนะครับ 60-70% อะไรประมาณนี้นะครับนะแต่เรารู้ไว้ว่าเนี่ยท่านเนี่ยรสองเนี่ยนำมาจากปัญญาสชาดกนะครับนะ แล้วก็สร้างเรื่องนี้ขึ้นมานะ เอาโครงเรื่องมา ไปกันต่อ ลักษณะคำประพันธ์นะครับสมัยที่ เราเคยเรียน เงาะป่านะครับเงาะป่าก็จะใช้ไอ้เรื่องใช้สัมผัสแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ากลอนบทละครนะครับ กลอนบทละครก็คล้ายๆกับกลอนแปดนะครับกลอนแปดเหมือนที่เราท่อง เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบรรพตเนี่ยอะไรนะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดคล้ายๆกับกลอนแปดที่เราเคยท่องนะครับ แต่มันจะมีคำสามคำที่มากกว่านั้นคือ มาจะกล่าวบทไปนะครับเมื่อนั้นบัดนั้นนะครับถ้าเจอสามคำนี้ให้รู้ทันทีว่ามันคือกลอนบทละคร นะครับนะ มาจะกล่าวบทไปนะใช้กับตัวละครมาจะกล่าวบทไป กับเมื่อนั้นเนี่ยนะครับนะจะใช้สำหรับตัวละครสำคัญ นะตัวละครตัวเอกหรือตัวร้ายนะครับถือว่าตัวสำคัญเนี่ยจะใช้ตัวมาจะกล่าวบทไปกับเมื่อนั้น แต่ถ้าหากเป็น บัดนั้นนะครับบัดนั้นจะใช้ตัวละครที่ไม่สำคัญนะ สีช่วยเพิ่มการจดจำ สำคัญนะตัวละครสำคัญจะใช้มาจะกล่าวบทไปเมื่อนั้นไม่สำคัญใช้บัดนั้นนะครับยกตัวอย่างมาให้ดู มาจะกล่าวบทไปถึงท้าวยศวิมลไอสวรรค์ ไร้บุตรสุดวงพงพันวันหนึ่งนั้นไปเลียบพระนครนะครับบทนี้จะพูดถึงท้าวยศวิมลนะครับก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องนะครับเป็นกษัตริย์เมืองยศวิมลนะ ต่อไปบัดนั้นยอดโหราเนี่ยบัดนั้นโหรเนี่ยก็คือตัวละครตัวประกอบพูดง่ายๆคือตัวประกอบนะก็เลยใช้คำว่าบัดนั้นมานำหน้านะ ทำให้รู้สึกว่าตัวนี้ไม่ได้เด่นอะไรนะยอดโหราหามีเสนอไม่คิดคูณหารดูรู้แจ้งใจพระภูวนัยจะเกิดบุตรานะครับนะ บทนี้พูดถึงโหรถูกไหมก็จะใช้บัดนั้นเพราะ โหรหรือหมอดูเนี่ยไม่ได้สำคัญมากนะครับ เมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้นจำได้ไหมคุณไหมเมื่อนั้นพระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้นนะครับ บทนี้พูดถึงพระสังตัวละครสำคัญเพราะฉะนั้นใช้เมื่อนั้นนะครับประมาณนี้นะครับนี่คือกลบทละครนะ สำหรับตัวละครสำคัญนะครับครูโอ๊ตจะไปไวนิดนึงต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องนะครูโอ๊ตกลัวคลิปมันยาวจนเกินไปนะ ตัวละครสำคัญเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับเพราะตอนที่ตัดมาเนี่ยเป็นตอนแรกๆเลยนะครับของเรื่องนี้มันก็จะค่อนข้างตัวละครน้อยนิดนึงนะ ก็คือพระสังเด็กนะพระสังเด็กนะครับต้องบอกว่าพระสังเด็กเพราะว่าพระสังเนี่ยมีบทบาทตั้งแต่ตอนเด็กยันโตเลยนะครับนะตอนโตก็จะเป็นเนี่ย เหมือนรูปที่อยู่ในหน้าปกคือรูปถอดรูปเงาะนะครับนะ เป็นเด็กนะครับที่เกิดมานะในรูปแบบของหอยสัง นะครับแล้วก็ ด้วยความที่ว่าพอเกิดเป็นหอยสังเนี่ย แม่เลี้ยงหรือเมียอีกคนนึงเนี่ยนะของคือเขาเรียกว่าอะไรเมียคนนึงของพ่อเขาเนี่ยก็คิดว่าต้องทำการเอาหอยสังเนี้ยเชื่อว่าเป็นกาลกินีบ้านนะคือเป็นโชคร้ายของบ้านเมืองก็จำเป็นต้องขับออกไปนะครับนะเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ขึ้นเป็นใหญ่เป็นเมียคนใหญ่อะไรเงี้ยนะก็ทำการจะขับไล่สังน้อยๆเนี่ยออกไปนะครับนะส่วนคนที่ขับไล่คือใครเนี่ยก็คือท้าวยศวิมลเนี่ยนะครับนะเป็นกษัตริย์แห่งเมืองยศวิมลนะพูดง่ายๆคือเป็นพ่อนั่นแหละนะครับคือพ่อของพระสังนั่นเองนะครับนะเขาต้องการหาคนมาสืบทอดบัลลังก์แทนเขาแต่พอลูกเกิดมาเป็นหอยสังเนี่ยก็ต้อง จำใจแล้วก็มีเมียน้อยเขาเป่าหูอีกทำให้ว่าต้องเอาเด็กคนนี้ออกจากวังให้ได้นะเอ้ยไม่ใช่เอาหอยสังออกจากวังให้ได้นะ ต่อไปอีกสองคนนะครับคือจันทากับจันเทวีนะ จันทาเนี่ยนะครับคือในรูปน่าจะสลับกันนะ <laughs> น่าจะสลับกันนะจันทาเขาบอกว่าจิตใจอิจฉาอิสระแต่หน้าดูใจดีมากเลยควรสลับ ก่อน เพื่อที่ว่าจะได้มี อรรถรสในการเรียนมากยิ่งขึ้นนี่คนนี้น่าจะเป็นคนนี้นะคนนี้น่าจะเป็นคนนี้ มากกว่านะ ใช่ไหม เนี่ย แต่ความจริงก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอก อ่ะนะครับควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ นะ เขาบอกว่านางจันเทวีเนี่ยเป็นมเหสีฝั่งขวานะครับหรือเป็นพระมารดาของพระสังนะครับมีจิตใจงดงามรักใคร่ประชาชนแต่ต้องมาถูกกลั่นแกล้งโดยนางจันทาพูดง่ายๆคือพอมีเมียสองคนเนี่ย เมียสองคนก็ย่อมไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนเดียวนะครับนะ นางจันเทวีนะมีจิตใจดีนะเป็นแม่นะแม่พระสังนะแม่พระสัง นะแล้วก็ถูกจันทากลั่นแกล้งนะครับเพราะนั้นจันทาก็เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายนะครับจิตใจอิจฉาริษยาพอเห็นช่องทางว่าเนี่ยมีรูปเป็นหอยสังปุ๊บ ต้องไปเตรียมกับโหรนะครับหรือหมอดูนะ อันนี้เขาใช้คำว่าปุโรหิตนะก็คือคนดูดวงอะแล้วก็เหมือนไปเตรียมไปแอบไปยัดเงินหมอดูบอกว่าเนี่ยไปทำนายให้ท้าวยศวิมลฟังซิว่าลูกที่เกิดเป็นหอยสังเนี่ยมันเป็นโชคไม่ดีต่อบ้านเมืองต้องขับไล่ออกไปนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวละครสองตัวนี้จะมีความขัดแย้งกันมากนะครับอีกคนนึงใจดีอีกคนนึงใจร้ายอีกคนนึงคอยเข็นฆ่าอีกคนนึงคอยเลี้ยงดูลูกนะครับ ก็ สำหรับตัวละครนะครับ2ตัวก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะหมดแหละ นะครับวันนี้บอกก่อนว่าการบ้านเนี่ย การบ้านเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยไม่มีนะแต่วันนี้ครูโอ๊ตอยากให้ทำอย่างหนึ่งคืออะไรล่ะ นะครับสำหรับใครที่จดมาตั้งแต่ต้นคลิปก็จะรู้สึกโชคดีหน่อยนะครับนะ การบ้าน HW นะไม่ได้เห็น HW นานแล้ว จง สรุป ความรู้ นะครับ วันนี้นะสรุปความรู้วันนี้ ไม่ ต่ำ กว่า5บรรทัด ให้นิดนึง ไม่เกิน ครึ่งหน้า นะครับ ไปดูมาว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยโค้ชพูดอะไรไปบ้างนะครับหรือใครที่จดไว้แล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลยถ่ายมาได้เลยครับไม่ต้องไปจดเพิ่มไม่ต้องไปสรุปเพิ่มแล้วนะครับทำมาเท่าไหร่ก็ถ่ายมาเท่านั้นส่วนใครที่ยังไม่จดนะครับก็ไปเปิดย้อนดูเอานะครับนะจะได้จำได้ด้วยนะครับ ผู้แต่งเป็นใครเอาเปิดให้ ผู้แต่งเป็นใครใช้บทละครแบบไหนนะครับแล้วก็ผู้แต่งเอามาจากเรื่องไหนนะครับใช้คำประพันธ์แบบใดนะครับนะไปดูมาตัวละครมีใครบ้างนะครับที่พูดไปวันนี้สรุปมา5บรรทัดไม่เกิน ครึ่งหน้ากระดาษไม่ต่ำกว่า5บรรทัดนะครับ นะ ไม่ต่ำกว่านะย้ำไม่ต่ำกว่า5บรรทัดไม่เกินครึ่งหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะ ข้ามหน้าน่าจะได้เข้าไปที่เนื้อเรื่องนะครับวันนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ